โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในกันในเกม One Piece Thousand Storm กับผม เอ็น ที Channel นะครับผมซึ่งวันนี้มีกิจกรรมที่ผมแบบรอคอยมานานมากเลยนะครับกับการฉลองครบ ห้า ปีของเกม โอ้โห เย็ดเค motherfucker คือแบบเป็นอะไรที่ผมรอคอยมานานแสนนานเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครของกลุ่มหมวกฟางนะครับ มาใส่ชุดของเจลมานะครับ เออ แล้วแม่อย่างเท่เลย ตอนนี้ก็เป็น rate ของลูฟี่กับอันนี้ชอปเปอร์นะครับ แต่ผมจะเข้าไปดูนะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายทุกคนเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสุ่ม แค่ของฟรีก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเป็น อี พี แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะอธิบายเลยนะว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างนะครับ นี่ครับผมฉลองครบ ห้า ปีนะครับ กดเข้าไปเลยครับผมมีอะไรบ้าง การสุ่มฉลองครบ ห้า ปีนะครับ จะมีตัวละครเยอะแยะมากมายที่เราสุ่มครับผมคือเรลี่นะครับผมแล้วก็ อาคาอินุนะครับ แล้วก็ตาเหี่ยวนะฮะ แล้วก็ตัวผู้หญิงผมจำชื่อบ่ได้นะฮะ แล้วก็โอเด้งนะฮะ ก็ประมาณ ห้า ตัวละครด้วยกันนะครับ ในการสุ่มเพื่อเราจะได้ท่าไม้ตายของแต่ละตัวมาในครอบครองนะโอเคผมก็ไม่เอานะผมไม่ได้ตัวของผู้นั้นอยู่แล้ว ผมไม่ได้อวยสายผู้นั้นอยู่แล้วครับผมผมจะมาสุ่มพวกซันจิลูฟี่โซโรอะไรประมาณนั้นเลย ซึ่งตอนนี้ครับผม ก็มีกิจกรรมของลูฟี่กับชอปเปอร์ร่างใหม่เข้ามาแล้วครับผมร่างของชุดเจลมาที่ผมบอกไปข้างต้นนะ แล้วก็ จะมี skill ใหม่มาครับผม โอ้โห skill ใหม่เช็ดเคเดี๋ยวผม มาเลยดีกว่าเรามาสุ่มกันได้ก่อนดีกว่าทุกคนแล้วค่อยไปดู skill นะฮะ จัดไป แล้วก็จะไปดูรีวิวด่านด้วยว่าด่านมีอะไรมากมายบ้างนะฮะ ก็อีเวนต์ก็อยู่นานอยู่นะฮะประมาณกลางเดือนเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ดิประมาณแบบ เดือนหน้าเลยหรือเปล่าเออประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูให้อีกทีนะโอเคเรามาสุ่มของฟรีกันเลยทุกคน ไป ขอแบบแจมๆ โอ้สีทองเยอะจัดเลย ขอทำให้ตายบ้างขอทำให้ตายแล้วไม่โลผมขอทำให้ตายลูฟี่มา มา ลูฟี่ ต้องเป็นของผมคนเดียวเอ้ยห้าดาวอ่ะ ลูฟี่ห้าดาวอ่ะใช่แน่นอนนะผมได้กลิ่นของลูฟี่ ได้กลิ่นของลูฟี่เปี้ยง อะ มันไม่ตรง rate อะทุกคน อันนี้จะเป็นท่าใหม่หรือเปล่าวะใช่ไหมอันนี้จะท่าใหม่นะครับแต่ตัวยังไม่มานะตอนนี้ตัวยังไม่มานะแต่เราได้ท่าก่อนเลยเออเราประเดิมท่าใหม่ก่อนเลยละกันนะฮะ กับแฟรงกี้ของเรา <laughs> โอเคทุกคน สู้ได้ได้ไงวะ เราก็ได้ทำไปตายไปที่เรียบร้อยครับผมในระดับสามดาวนะเอามาทำไมอ่ะเออ เราขอห้าดาวเท่านั้นเออมา มาอีกครับ มา ขอแจมแจมรูฟี่ รูฟี่ ถ้าไม่ตายค่าสุดยอด มา ขอหน่อยเปี้ยงเออเนี่ยต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โหได้แล้วครับผม ที่มันได้มันก็ได้ง่ายเกินนะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกทุกคนรอหยอก ถือว่าเราดวงดีมากเลยนะครับเราสุ่มได้ทำให้ตายมาสองใบเลย ถือว่าคุ้มจัดแล้วก็ได้ชอปเปอร์มาครับผมแล้วอันติอีกแล้วโอ้โหครบแล้วเนี่ย โอ้โหเราได้อย่างเยอะทุกคน ได้ทั้งแฟรงกี้แล้วก็ลูฟี่นะฮะ เออเราต้องได้อย่างนี้สิครับถึงจะคุ้มหน่อยนะครับในการที่เรามาอัดคลิปสุ่มให้ดูกันนั่นเองนะ โอเคเราเข้าไปดูใน โหมดเนื้อเรื่องครับผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะจบตัดจบคลิปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับในการผมน่าจะสุ่มไม่เยอะนะเพราะผมจะเก็บไว้สุ่มให้ โซโรนะฮะโอเคเราการ์ดเต็มว่ะเราขอการเคลียร์การ์ดแป๊บนึงนะครับผม โอเคทุกคนก็หน้าตากิจกรรมนะครับผมก็จะมีดันใหม่มาประมาณสองหรือสามดันเลยนะถือว่าเป็นดันการฉลองสำหรับผมนะครับก็ยังก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะเพราะว่ามันเป็นการฉลองครบ ห้าปีนะครับของเกมนี้นะโอเคดันแรกนะครับ กิจกรรมจะมาในทุกๆวันจะเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับก็คือวันแรกก็จะเปิดอันนี้มาก่อน นี่ครับสุ่มได้ก็ได้เนื้อห้าร้อยห้าสิบห้านะครับแล้วก็ได้ชิ้นส่วนห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วก็ได้ขายไปได้ห้าร้อยห้าสิบห้าเหมือนกัน วันที่สองครับผมก็จะได้ นี่ครับผมตาอัปเกรดห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเลยนะครับ คือถ้าใครจะโหลดกันในตอนนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าเกมแจกเยอะมากนะครับวันที่สามครับก็จะได้พวกเอามาอัปเกรดนะครับวันที่สี่จะเป็นอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับเออก็จะมีทุกวันนะครับ ดันก็จะงอกมาทุกวันทุกวันทุกวันนะครับมันจะไม่มาทีเดียวนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแบบดันแรก ดันที่สองครับผมก็จะเป็นดันของ ตัวเอ่อกลุ่มของลูฟี่นะครับก็จะมาอย่างละสอง สอง สองนะครับ ครั้งแรกก็จะมีชอปเปอร์นะครับแล้วก็ลูฟี่เข้ามาก่อนนะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับก็เล่นปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นแน่นอนนะเล่นตามปกติเลยแล้วก็ได้ของนะโอเค ถ้ากิจกรรมก็ห้าปีก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วแต่สำหรับผมนะครับที่ดีสุดก็คือ กิจกรรมอันนี้ครับผม ซึ่งมันจะแจกของทุกวันนะครับถ้าใครเล่นใหม่ผมแนะนำให้โหลดมาเล่นตอนนี้นะครับเพราะว่าของมันแจกเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ วันดันนี้นะฮะโอเคทุกคนถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปมากเลยนะครับที่น่าไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.